เราเรียนกู
ไป ป้าใส่เกงไว้น่ะ
สวัสดีครับ <laughs> มีคนล้อเลียนครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆเรื่องราวบ้านๆแล้วผ่านออนไลน์โอ้ยคนพูดได้ด้วย วันนี้นะครับสำหรับผมจะเดินทางไป เที่ยว เขาเทวดาครับ เขาเทวดาพูดเร็วไปครับพูดเร็วท่านผู้ชมฟังไม่ค่อยทัน ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวซ้อมพูดผมซ้อมมา8 ปีแล้วมั้ง วันนี้ผมเดินทางไปเขาเทวดาครับไปนอนค้างคืน1 คืนบนลานกลางเต็นท์เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลานกลางเต็นท์โอ้ยพูดช้าๆครับมันกระตลกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลานกลางเต็นท์มันจะ เราจะ นอนลานกลางเต็นท์แบบไหนเราไม่ได้จองไว้นะครับ เดี๋ยวเราแบบซุ่มเดาขึ้นไปเลย ขึ้นไปแบบซุ่มๆเดาๆ วันนี้เป็นเวลาก็ประมาณ5 โมงแล้ว ขึ้นไปก็น่าจะมืดพอดีนะครับ ที่เราต้องไปนอนค้างคืนเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราไปเที่ยวเขาเทวดาเนี่ย มันก็เราไปตอนตี 4ใช่ไหมตี 3ตี 4เนี่ยมันก็ตื่นเช้ามันก็ขี้เกียจนะครับ เราก็เลยต้องเดินทางไปนอนที่นู่นนอนลานกลางเต็นท์ครับ แล้วก็มันก็จะมีอุปสรรคเพื่อเราเจออุปสรรคฝนตกอะไรเงี้ยกลัวฝนตกตอนเช้าเราขึ้นไม่ได้เราก็เลยต้อง ขึ้นไปก่อนนะครับขึ้นไป ก่อน1 วันนะครับก่อน1 วันแล้วก็ไปนอนเต็นท์ ค่าเช่าเต็นท์ก็ ถ้าเราเต็นท์ไปเองก็เก็บคนละ100ครับ ถ้าเราไปยืมเต็นท์เขาไม่ได้ยืมเขาไม่ให้ยืมครับ เราต้องไปเช่าเขาครับเขาคิดเต็นท์ละ200ใช่ปะ
นะเป็นละ 200
เต็นท์ละ 200ครับคิดค่าหัวอีกหัวละ100ต่อคนนะครับ นี่สำหรับการลานกางเต็นท์เอกชนนะครับแต่สำหรับเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานพุเตยก็คือ
ค่าเต็นท์200
ค่าเต็นท์200เต็นท์ของอุทยานนะครับแล้วก็ค่า
ค่าเบาะรองนอนอีก
บ่อรองนอนอีก
60 บาท
65 บาท
ค่าหัวอีก30
มั้ง
บาท
ค่าเข้าอุทยาน30 บาทครับ นี่คือค่าใช้จ่ายนะครับส่วนของกินนะมันไม่ค่อยมีอะไรค่ายนะมันเป็นหมู่บ้านของชนเผ่า กะเหรี่ยงนะครับมันก็ หาของกิน มันก็พอมีค่ายนะครับของค่ายมันก็มีเราสมควรเตรียมไปเองดีกว่าครับวันนี้ผมก็เตรียมเสบียงเครื่องดื่มเรียบร้อย เครื่องดื่มก็ น่าจะ ขึ้นไปน่าจะแตกครับเพราะผมแช่เย็นมาก น่าจะแตกก่อนผมต้องไปเอาออก จากถังคิดว่าต้องเอาออกจากถัง ผมมีตู้เย็นแบบพิเศษนะครับ ยังครับ เดี๋ยวไปกลางทางนะผมต้องไปเอาเครื่องดื่มออก เดี๋ยวผมจะรีวิวเส้นทางให้ดูนะครับเส้นทางมันอาจจะ จะยังไงก็ยังไม่รู้ผมไม่รู้หรอก เพราะไม่ได้ มันขึ้นไปนานๆครั้งหนึ่ง มันมีเครื่องดนตรีอยู่ข้างหลังครับมาปุ๊บปุ๊บเป๊กๆอะไรมั้งก็รู้ <laughs> มันสนุกกัน <coughs> ขออนุญาตไอครับ ไปดูเส้นทางกันเส้นทาง นี่ครับถึงแล้วทางแยกตะเพินขี้หมู่บ้านตะเพินขี้ครับตรงนี้เป็นแยกของหมู่บ้านกล้วยนะครับบ้านกล้วย
เข้าไข่เคาะเข้าเคาะเหรอ
โอ้นี่ครับ มันจะมีป้ายอย่างเงี้ยครับ
ว่า ไม่ต้องหรอกทาน
แยกก็ต้องแยกเข้าตรงนี้ครับจากตรงนี้ไปอีก13 กิโลครับ จะเห็นยอดเขาแหลมๆอันนู้นนะครับสุดนู้นนะ ตรงนู้นนะตรงเนี้ยคือยอดเขาเทวดาที่เราจะเดินทางไปนะครับ เส้นทางจะเป็นลูกรังครับลูกรังสลับกับคอนกรีตครับตรงไหนที่ลำบากเขาก็ทำคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทางที่มันตรงลำบากลำบากให้ดูแค่นั้นนะครับ เพราะว่า เปลืองแบตครับแบตผมกินโทรศัพท์กินแบตหน่อย ว้าบเจอแล้วครับหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆตามริมทางครับถนนก็มีน้ำขังนิดๆหน่อยๆ เจอแล้วครับหน่วยอุทยานครับมันจะมีหน่วยบริการของอุทยานอยู่ตรงนี้ หนึ่งที่ครับ โอ้มีคนมาสร้างไว้ เยอะแยะเลยผมไม่เคยมานานแล้ว เมื่อก่อนมันเป็นกระต๊อบอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่นี่เขาสร้างไว้ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่คอยบริการ ตรงนี้ก็ นอนได้นะครับ โอ้ ไป ตรงนี้มันจะอยู่ใกล้กับ น้ำตกตะเพินขี้ใหญ่นะครับใกล้ๆกัน เราสามารถมานอนที่ หน่วยอุทยานหน่วยนี้ได้นะครับติดต่อมาที่อุทยานครับ ทางก็เริ่มขึ้นครับตรงหน่วยอุทยานแล้วตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเขาแล้วก็เป็นร่องแล้วครับ ร่องขึ้นมา เก่งลำบากแน่นอนรถเก๋งไปไม่ได้ครับอย่างนี้ รถเก๋งติดครับอย่างนี้ จ้างครับจ้างรถมาเลย เที่ยวละ2 คันครับอุทยานติดต่อที่อุทยานเหมือนกันครับติดต่อที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จ้างรถขึ้นมาได้เลยครับมาเป็นคณะครับถ้ารถจะได้ถูกหน่อย ถนนคอนกรีตไม่ใช่ครับคอนกรีต โอ้รถ เขาเรียกว่า ก็
มีคนอยู่เปล่า เอาพี่จะไปอ่ะ
จะไปลุยเลยนะ
พี่ไปกลางได้เลยนะ เออ
มาตอนไหนนะ มีอะไรกินบ้างนะเนี่ยไปกินให้หมดก่อน <laughs> ไป โอเค เจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านกางเต็นท์ครับจะไปส่งหน่อไม้ก่อนเดี๋ยวขึ้นมา โอ้ตอนเมื่อก่อนนี่โค้งตรงนี้มันจะเละมากนะครับ จะดูก่อนว่ามันมีคอนกรีตยัง
ไม่ได้เราจะลื่นตรงนี้นะเนี่ย
แต่ก่อนมันจะเป็น โอ้สวยครับทางนู้น
ครับ
เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเละเป็นทางดินแดงๆนะครับ
ใครล่ะ ดูสิลูกชายข้าวจะหก
เมื่อกี้ครับ ไม่ได้ถ่ายครับตรงนี้จะมีต้นคออยู่ ตรงนี้จะเละครับแต่ก่อนดินสไลด์นะครับ ดินสไลด์ มันจะมีดินสไลด์ตลอดทางแต่ว่าชาวบ้านเขาก็จะมาดันออกให้นะครับ ตรงนี้ต้นคอหายไปแล้ว แล้วครับหมู่บ้านตะเพินนู้นสุดภูเขานู้น นู่นครับวันพรุ่งนี้ผมจะต้องเดินขึ้นไปบนยอดสุดนู้นแหละ เจ้าหน้าที่บริการประชาชนเราต้องเดิน นะฮะอุทยานแห่งชาติพุเตยตรงนี้ มี สำนักงาน ใหม่ขึ้นเยอะแยะครับไม่ได้มานะนี่ครับเราต้องเลี้ยวขวาครับไปลานกลางเต็นท์เลี้ยวขวาเข้า อะไรนะ ลานกลางเต็นท์เข้าเทวดา
พี่
อะไร
มันอะไร
อะไร
ลากอยู่ตรงเนี้ยมันหมายหรืออะไรติดหรือว่ามันเตี้ยวะ
ไปไม่เสียหรอก
เพราะว่าเมื่อกี้หนูลงแล้วมันคูดอ่ะ
มายม มายม
แหวก
เออ อะไรหลุดเปล่าวะ
มายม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 
คราวที่แล้วผมมาจอดตรงนี้ครับ รถจอดร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวไปไหนวะจะมากินทั้งหน่อย ไปตรงนี้มันลื่นครับผมก็เลยกลัวไม่กล้าเข้า
มายม มายม
เนี่ยทางเข้าหมู่บ้านนะหมู่บ้านก็ประมาณเนี้ย
เป็นแบบเดียวบ้างหน้ากระดองเป็นแบบนี้
มันเป็นร่องครับมันเป็นร่อง ทางเข้ามันเป็นร่อง ตรงนี้มันจะเป็น ตรงนี้จะเป็น ทางไปน้ำตกครับน้ำตกตะเพินขี้เหล็ก ตรงนี้ทางเละตลอดเลย
นี่ไง นี่ไง
เลี้ยวขวาจะเป็นเฮ้ยมาถึงนี้
อ๋อแล้วก็บอกให้เลี้ยวขวา
จะพูดอยู่เลี้ยวขวาจะไปอะไรนะ
อุ้ยน้ำ
น้ำตกตะเพินขี้น้อยครับเราต้องเลี้ยวซ้ายข้ามฝ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายข้ามฝ้ายเพื่อจะไป ยอดเขาเทวดานะครับ
อุ้ยน้ำ
ตรงไปตรงไปขึ้นด้านนู้นนะครับเลยไปตรงนี้ไป
ครูพลอยมีสัญญาณโทรศัพท์
ตรงไปครับจะผ่านสวนยางครับไร่ข้าวฟ่างก็เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะครับไร่ข้าวฟ่างจะอยู่ด้าน
เก็บดี
ขวาครับ ส่วนลานกางเต็นท์ที่เราจะไป
เพราะอันนี้อ่านว่าอะไร
อยู่ด้านซ้ายมือครับไร่ข้าวฟ่างลูก ตรงนี้อุโมงค์ครับโอ้โห อุโมงค์ต้นไม้ครับ
โอ้มืดมาก
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนกล้วยไม้ครับสวนกล้วยไม้ที่ปลูกกล้วยไม้ในพื้นที่เน่านู้นมีเต็นท์ละเจอเต็นท์แล้วเต็นท์
ขอถ่าย
นอนกลางป่าเลย ลานกลางเต็นท์เอาบ้านน้องแชมป์ไม่ใช่นะครับบ้านแชมป์น้องแชมป์ไม่ใช่เราต้องไปน้องเติร์ดนู่นครับ
นี่
นู่นเจอแล้วน้องเติร์ดกาแฟสด
นี่ไง
พันไทย
ตรงนี้ละ
นี่ครับลานกางเต็นท์น้องเติร์ด ที่พัก เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม
โอ้โห เอา
เจอมุมถ่ายรูปสวยๆแล้วผมเห็นตรงนั้น ถ่ายรูปสวยมากตรงนั้นร้านกาแฟตรงนั้น มันจะนั่งกระจอดแล้วแต่
ไปไหน
ไม่มีคนอยู่ครับไม่มีคนอยู่
เฮ้ยมาชาติเหรอยากถูกอ่ะ
จอดได้ลอยรถจอดอยู่จอดตรงนี้แหละเราจะได้ไม่ต้องขนของไกล
พี่ที่จอด
จอด สมาชิกเราไม่ยอมลงครับถึงแล้ว ลงที่เดินได้ เส้นยึดเหรอ ไม่ยอมลงครับไปลุกไป หลบหลบ ไปตรงนู้นครับ
นี่ใช่ไหมที่เราจะให้ไป
สมาชิก ตันไม่ต้องวิ่งลูก เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนบ้านเลย ตรงนี้เป็นบ้านของเจ้าของ ไร่นะครับ บ้านพี่เติร์ด น้องเติร์ด ตรงนี้เป็นร้านกาแฟที่ผมเคยมานั่งตรงนี้ครับ กับน้อง อะไรจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจำชื่อกันนึกชื่อก่อน ช่วยด้วย โอ้โห มีพนักงานคนเต็มเลยนะสบายกูละ
ดูแม่แทนตั้มอีกแล้ว ไอ้ป่าบอกว่าอยู่จะแย่แล้วเนี่ย
หิวคนบนหิวก็หิวตลอดทางครับเฮ้ยดูเบียร์สิเฮ้ยดูเครื่องดื่มดิเครื่องดื่มแตกมาแล้วมั้ง โอ้โหเขย่ามาตลอดทางผมใส่เกลือมาแล้วน่าจะแตกแล้วล่ะ
ไม่แตก โอ้ยเดชะบุญ
เกลือไป
ไม่แตกไม่
แข่งปะแข่งปะ
อ่ะพี่ยกแข่งพี่
แข่งปะ
ไม่แข่งเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะไม่แตก
ไม่ ไม่แตกไม่อย่างงี้
ไม่วุ้นเลย
จะได้ ไม่วุ้นเลยน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
อ่ะนะเดี๋ยว มันจะพัวเอานะพี่อ่ะ
ว้าว
คนต้อนรับเราได้แหละ
สวยงามมากครับ
รีบเลยครับรีบเลยครับพี่ก็ไฟเลยเด้อถามว่าไหวไหม
เดี๋ยว
ใจเดี๋ยวมีที่กินเนี่ย
ใจคอเนาะ
บรรยากาศโอ้โหมาถึงก็
นู่นไปดูข้างกลางกันด้วยปะ
กางเต็นท์กันเลยนะครับ มาถึงก็กางเต็นท์กันเลย
อันนี้เต็นท์ใหญ่ ใหญ่มาก ให้เมมนอนนี้ก็ได้มันนอน3 คนนี่
กลัวโดนแย่งครับไม่มีใครแย่งครับวันนี้วันศุกร์ครับ
มันจะ พอหวานว่ะ
เดี๋ยวผมจะต้องไปก่อไฟ ไปไหนลูกระวังมากัด
พอหวาน
ใครนอนคนเดียวเนี่ย
นอนสองค่ะ
นอนกับคุณรัต ราคาเปิดป่ะเนี่ย <laughs> ว่าเดี๋ยวผมก่อไฟกันบรรยากาศดีครับ สวยมามากเลยแสงดี แสงดีมาก ถ่ายรูปสวย
แต่คนนี่พูดว่าอะไรมันตกกันในกลุ่มรอยดูนี่ มันโลกนะฉันถึงลนลานโทรมาเลยอะ
ด้านโน้นครับด้านโน้น
ก็ดูร้อนมากก็ดูเดินอยู่ดูเดินตลาดนะก็โคตรร้อนอะ
ถ้าเดินทะลุไปตรงมุมแหลมๆตรงกลางนะตรงกลางนี้ที่ตรง จะเป็น
อะไร
ห้วยขาแข้งนะครับ ห้วยขาแข้ง วับ เป็นเมฆสวยๆ
ครูรัตไอสัตว์มันบอกว่า แม่ทำไมครูรัตเอาขนมมาแค่ห่อเดียวเองจะพอกินเลยอะไรครูรัตเอาขนม
โอ้โหเมฆอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวครับ
ครูมาไม่ใช่ไปเดินไปแอบร้องไห้ในสวนยางไม่ได้นะ มันตายมันตาย ก็ฝนมันจะตกใส่เรา
เนี่ยมันจะมาแล้วเพื่อนมันย้อยมาแล้ว นิ่มด้วยยานิ่มด้วย
เอาเสื้อมาปูนอนไม่ต้องกางเกิงแล้วเต็นยุงก็ไม่มีหรอก
ถ้าเกิดฝนไม่ตกเราเอาเต็นท์มา รอบเราไว้
ฝนมันตกก็ยกลงมาข้างล่างได้ บนยอดเขามาแล้วถ้าฝนไม่ตกก็ตกแล้วครับ <laughs> เราจะเอาไว้ไหนล่ะตอนนี้ เอายกของกันเด้อ ครับ บรรยากาศชิวๆครับ โอ้หน้าดำปีเลย
โอ้
แสงไม่เข้านะครับ มืดหน่อย ไม่เป็นไรครับดูทิวเข้าแล้วครับผมก่อไฟครับก่อไฟ
ก็ไฟ
พี่แกงมีพี่แกงมาพี่แกงเลยเลย มาพี่แกงเหรอ เดี๋ยวแสงจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ ไม่ได้กิน
แมลงแมลงแมลง
กินแค่เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว มีข้าวโพดปิ้งด้วย
มีเกี้ยงมาค่ะเดี๋ยวหนูหั่นให้
ยังไม่กินยังไม่กินไม่เคยกินแล้ว
ยิบเลยพี่
อิ่มจริง
มัน
นู่นนี่พร้อมนอน
เรียนแล้ว
พร้อมนอนคือหลับแล้วตอนเนี้ย
แล้วแต่ นอนได้เลยพรุ่งนี้เช้า
มันจะมีแมลง
พรุ่งนี้เช้าจะตื่นแต่เช้าไง
สรุปว่ากี่โมงเนี่ย
นัดกันเท่าไหร่
ตี
เริ่มกลับมาถูกใจเหมือนเดิม
ตีสี่อ่ะ4:30พอแล้ว
ไม่เกิน4:30
4:30 4:30
ไม่ตอนที่แล้ว4:30ก็พอดี6 โมง
4:30
นัดตี 4แล้วเดี๋ยว4:30เองเพราะว่า
4:30 โอเค
ใช่
มันจะเลท
วันนี้ก็ขนาดนัดกี่โมงนะ4 โมง 5 โมงครึ่ง4 โมง
มันเคย
อ๋อ
อ่า
พอ
ก็โมงไป6 โมงครึ่ง มีแมลง
มันเล็งเข้าตา
มันจะไล่ขึ้นไป
คือ นู่มองเข้าเนี่ยนะ
มันจะไล่ขึ้นไป
นู่ว่านู่เพตั้งแต่การเดินที่นี่ไปจันตีนเข้าเลย
เดี๋ยวให้พี่ต้องคิดไว้สองข้อสองข้อ
เออเนี่ย เราเหนื่อยตั้งแต่เดินจากนี้ไปกว่าจะถึงตีนเขาอีก ใช่ใช่เดินเข้าไปลึก
แล้วนี่นะ คนพ่อม
ไกลอยู่นะ แล้วคิดดูว่าครั้งที่แล้วเดินตั้งแต่สามแยกนั่นน่ะ
บอกว่าขาสั้นใช่ไหม แต่คนอ้วนเนี่ย ขาจะเบียดด้วยจะสั้นด้วย
สามแยกทางเข้าเพราะว่ารถติด
นึกภาพของมันคงอย่างเงี้ย
เดินตั้งแต่นั้นเข้า
ไม่ไหวเลยวะ
ไปเดินขึ้นมานี่
ไม่งั้นเราต้องคอยจ้างอุ่นไปทา
เดินมาถึงนี่เดินไม่รู้ดิโอ้โหเหนื่อยเนี่ยเดิน
เดี๋ยวมันเสียสี
ครั้งที่แล้วลงมาไม่ได้
วันจันทร์
ของกินเราก็เพียบภาพหมด อุ้ยไฟ เมื่อตอนหัวค่ำผมย่างหมูนะครับมันถ่ายไม่ได้ผมลืมเปิดไฟตรงเนี้ยมองไม่เห็นไฟ พอดีเจ้าของไม่อยู่ครับเจ้าของเขาน่าจะ เขาต้องไปส่งหน่อไม้ครับเพราะช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฤดูการท่องเที่ยวนะครับ เขาจะต้องหารายได้คือการ กรีดยางส่งยางส่งหน่อไม้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเป็นหน้าท่องเที่ยวก็เขาก็จะต้อนรับ นักท่องเที่ยวอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ช่วงฤดูหนาวนะครับฤดู high season นะครับ วันนี้พอดีผมมาเขาก็คงจะชิวๆแล้วโอ้ไม่ต้องรีบกลับหรอก <laughs> ปล่อยพวกนั้นอยู่เนี่ยก็คือก็พอรู้จักกันครับคนบ้านเดียวกัน ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันครับเข้าห้องน้ำห้องท่ากันแต่ละคน ผมยังไม่แน่ใจว่าจะใส่กางเกงขายาวหรือขาสั้นไปดี เสื้อใส่แขนยาวไปแต่ว่าก็น่าจะร้อนนะครับตอนเดินนะน่าจะร้อนแต่ว่าถึงยอดเขาจะหนาว ตอนนี้ อากาศมัน โล่งอะ เห็นดาวดวงเบ้อเร่อเลย มันโล่งเห็นดาวครับ ไม่รู้ว่า ขึ้นไปบนยอดแล้วมันจะมีเมฆหรือเปล่าแต่ผมว่าต้องมีครับเพราะว่า เมฆเขาเรียกอะไรทะเลหมอกทะเลหมอกไม่ใช่เมฆทะเลหมอก ทะเลหมอกก็มันก็จะขึ้นตอนที่ ความอบอุ่นเริ่มมา อาทิตย์ความอบอุ่นของแสงอาทิตย์มันมาแล้วก็ไอมันจะลอยขึ้นทีละหน่อยพอใต้มันก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้า ตอนนี้มันโล่งมากคือไม่มีเลย ปกติบางทีบางครั้งนะถ้าเป็นแถวบ้านผมก็ประมาณตีสี่ตีห้านี่ครับ มันก็จะลอยขึ้นเลยนะครับแต่ที่นี่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามันอยู่พื้นที่สูง กว่าบ้านผม ที่นี่หนาวถึง ปีกายที่ตอนผมมา7 องศา แต่น่าจะต่ำกว่านั้นน่าจะ4 องศาหรือเท่าไหร่ ถ้าใครเคยมาเที่ยวแล้วอากาศต่ำกว่านี้เล่าให้ฟังนะครับผมมาน่าจะ7นะครับ แต่7หรือ4นี่แหละ ลืมคอมเมนต์มานะ